คุณผู้ชมครับที่ปราจีนบุรีมีพระครูรูปหนึ่งเนี่ยมาขึ้นโรงพักแจ้งความเลยนะครับแล้วก็เล่าให้กับผู้สื่อข่าวฟังบอกว่าอาตมาเนี่ยเป็นพระครูนะพระครูสมุอนุวัฒน์อยู่วัดแห่งหนึ่งในกบินบุรี
ค่ะ อืม
อาตมาต้องแจ้งความเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีสีกาคนหนึ่งติดต่ออาตมามาทาง
ค่ะ
Facebook ติดต่อในที่นี้ก็คือมาถามอาตมาว่าอาตมาเคยมีความรักไหมอาตมาก็บอกว่าเคยมีแหละ แต่มันตั้งแต่โอ้เนิ่นนานมาแล้วแต่อาตมาอยากจะบวชเลยบอกให้สีกาคนดังกล่าวเนี่ยไปมีครอบครัวไปมีผัวซะแล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันเลยตอนตอนเนี้ยบวชมายี่สิบพรรษาแล้ว
อ
ยี่สิบปีแล้วฮะ
ืม
เออแต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นผู้หญิงคนดังกล่าวที่คุยผ่านแชทใน Facebook นะฮะจากคุยผ่านแชทเปลี่ยนเป็นโทรเลยฮะโทรเลยโทรมาแล้วก็ขอไลน์ add friend ส่วนตัวแล้วก็คุยผ่านเรื่องผ่านไลน์อะไรกันนานาต่างๆนานานะครับจนกระทั่งสามสิบมิถุนายนที่ผ่านมา ผู้หญิงคนดังกล่าว คุยกับพระครูอีกแล้วครับแต่คุยในแบบเชิงชู้สาวและอยากจะไปอยู่ด้วยรักพระครูเหลือเกินไปอาบน้ำก็พิมพ์ข้อความชวนอาตมาไปอาบด้วยแล้วจู่ๆวันดีคืนดีกดวิดีโอคอลมาหาเฉยเลยพออาตมารับปั๊บปรากฏอาบน้ำอยู่จริงๆ
อืม ค่ะ อืม
แก้ผ้าอาบน้ำอยู่อาตมารีบกดสายทิ้งทันทีหลังจากนั้นมีข้อความต่างๆนานาขู่อาตมาบอกว่ามีภาพโป๊เปลือยที่ตอนคุยกันก็คือพูดง่ายๆแคปตอนที่วิดีโอคอลแล้วเห็นผู้หญิงโป๊ไง
อา
อ่าเหมือนกับข่มขู่จะให้โอนเงิน สองหมื่น
ค่ะ
มาให้พูดง่ายๆแบล็กเมล
อืม
ท่านเลยตัดสินใจแจ้งความนะครับ
เขาบอกว่า เนี่ย หนูไม่สบายนะ อาตมาว่าให้ไปกินยาสิไปนี่สิ เนี่ยหนูจะไปอาบน้ำแล้วนะ อาบกับหนูไหม
อืม
อาตมาก็ไปพูด แล้วทีนี้ พอสักพักหนึ่ง เขาก็ โทรมาเป็นวิดีโอคอล โทรมาเป็นวิดีโอ วิดีโอคอล เปิดกล้องเขาโชว์เปลือยปลายของเขาในห้องน้ำเขา แล้วเขาบอกว่าหลวงพี่ชอบไหมหรือยังไงหลวงพี่
อืมท่านบอกบางทีตัวเลขมันก็เพิ่มไปเป็น ห้าหมื่น เพราะถ้าไม่แจ้งความเนี่ยดูแล้วไม่จบแน่ๆนะฮะอ่ะประมาณนี้น่ากลัวนะเดี๋ยวนี้มีหลากหลายวิธีการนะครับ
ใช
เออทางที่ดีก็ท่านอย่าไปคุยกับสีกาเลยผ่านข้อความเนาะ
่ อือฮึ โดนแคปไปอย่างนี้ใช่ไหมก็เดือดร้อนขึ้นมาแล้ว
อ๋อ